สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุกท่านนะครับ ถ้าคุณอยากเทรดปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคำแนะนำครับจากคนที่ทำได้จริงนะครับ เขาแนะนำให้คุณทำ สิบสาม เรื่องนี้ให้ดีครับ ท่านนั้นคือคุณเวนูนะฮะเนี่ยผมขอเอาภาพนี้แล้วกันนะ ให้ท่านดูนะ เวนูครับ อ่า อ่า เดี๋ยวลิงก์นี้แล้วกันนะ ผมอ่านชื่อไม่ออกนะฮะ เขาเพิ่งโพสต์ฮะ เพิ่งโพสต์ปักหมุดนะ สิบสาม กันยานะฮะ ผมอัดคลิป สิบห้า นะ ว่าวันนี้เนี่ยเขาขออวดหน่อยนะฮะ ว่าเขาสามารถปั้นพอร์ตโต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากด้วยนะฮะ ด้วยพอร์ตเนี่ย หก หกหลักนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน พอร์ตหลักแสนนะครับ หลักแสนเหรียญสหรัฐนะครับ โต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดยอดนะ เก่งนะฮะ เขาบอกนะว่า เขาไม่ได้ใช้ option เลยนะฮะ ไม่ได้ซื้อดัก ดักผลประกอบการนะครับ เขาแค่มีวินัยครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจเอามาเล่าสู่กันฟังนะ วันนี้ผม ผมขอขยายความทวีตเขาแล้วกันนะ บอกว่า วันนี้ผมกล้าพูดอย่างภาคภูมิใจนะว่าปีนี้ผมทำผลตอบแทนได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยพอร์ตหลักแสนฮะ ผมไม่เล่นออปชั่น ผมไม่เสี่ยงวันประกาศงบ นั่นคืออะไรครับ ขายหุ้นออกก่อนประกาศงบนะฮะ ไม่มีการเล่นหุ้นปั่นหรือว่าหุ้นแบบลอตเตอรี่นะ โดยสิ่งที่เขาทำซ้ำทุกวันนะคือฮะ ผสมสารฮะ เทคนิคอลกับ fundamental ครับ ใช้ร่วมกันครับ ก็ออกแนว CANSLIM นะ คือเป็น techno fundamental ครับ ใช้ทั้งเทคนิคกับพื้นฐานเรียกว่า หาหุ้นตามพื้นฐานครับ แต่ระบุจุดซื้อด้วยเทคนิคครับนะฮะ ไม่ใช้ออปชั่นครับ ไม่เสี่ยงกับ earning gamble ครับ คือว่าไม่ซื้อดักผลประกอบการครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญนะ คือมันก็จะมีเรื่องเนี้ย มันก็จะมีคนบางคนชอบนะ ซื้อดักผลประกอบการ เพราะคาดหวังว่าราคาจะเปิดแก็ปพอประกอบการมาดีนะ แต่ก็มีบางคนที่เขามองว่า เอ๊ะ ถ้าซื้อหุ้นดักผลประกอบการเผื่อเปิดแก็ปขึ้น แต่ก็มีไม่น้อยนะครับ เปิดแก็ปลงนะ ไม่ว่างบออกมาเซอร์ไพรส์หรืองบดีนะ ดังนั้นเนี่ย การที่คุณซื้อหุ้นดักผลประกอบการนั้นน่ะ ถ้าทุนคุณสูงนะ ซวยฮะ โอกาสที่ คือมันก็มีความเสี่ยงโอกาสแหละ ถ้าโอกาสดีฮะ มันก็จะเปิดกลับขึ้นไปคุณกำไรโต แต่ว่าถ้าโชคร้ายมันเปิดกลับลงก็บรรลัยจักรเลยนะ ดังนั้นเนี่ย นักเทรดบางคนที่เขาให้ความสำคัญกับความเสี่ยง เขาจะไม่ถือข้ามผลประกอบการครับ ยกเว้นไม่รู้นะ ต่อมาครับ นอกจากเขาไม่เสี่ยงกับ earning gamble แล้วเนี่ย เขาไม่เคย FOMO เลยไล่ราคาหุ้นครับ ทุก position นั้นต้องมีการกำหนดขนาดอย่างเคร่งครัดครับ เขาบริหารพอร์ตเหมือนกองทุนครับ ไม่ใช่ตั๋วลอตเตอรี่ครับ เขาซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อ thesis ชัดครับ ไม่ใช่ว่ามีรายใหญ่เข้ามาครับ คือพื้นฐานต้องดีครับ แล้วก็กราฟต้องดีครับ ไม่ใช่ว่าแค่มีข่าวเข้ามาแล้วเข้านะครับ แล้วก็เขาใช้กราฟกับพื้นฐานเป็นตัวนำทางครับ ไม่ใช่ข่าวหรือเสียงรบกวนครับ เขาที่เขาโพสต์ตรงนี้เขาอยากจะให้ผลงานก็เป็นหลักฐานว่าเนี่ยการทำผลตอบแทนแบบก้าวกระโดดคือพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นทำได้ด้วยการถือหุ้นเพียงเดียวครับ คุณไม่ต้องเสี่ยงครับ แต่คุณต้องมีความอดทนกระบวนการและวินัยครับ นี่เป็นแนวทางที่เขาปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่หลักการตามทฤษฎีนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เออหลายคนนั้นทำตามไม่ได้นะ ผมมีคอร์สหุ้นอเมริกาถ้าคุณสนใจประเด็นประเภทนี้ผมมีสอนนะครับ สามารถเรียนได้นะครับ มีลิงก์ใต้คลิปนะ โฆษณาหน่อย โฆษณาหน่อยนะครับ ต่อมาครับ คำแนะนำครับ คือเขาก็พอเขาโพสต์เรื่องนี้ใช่ไหม มันก็จะมีคนถามใช่ไหม คุณมีอะไรมากกว่านั้นไหม ที่จะแนะนำนักเทรดที่อยากจะสำเร็จแบบคุณนะ ปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคำแนะนำจากประสบการณ์ครับ เขาเองนะ มีอยู่ สิบสาม เรื่องด้วยกันครับ ที่ถ้าคุณเนี่ยอยากจะเป็นนักลงทุนหรือนักเทรดได้กำไรเหมือนเขาเนี่ยนะ สิบสาม ข้อครับ หนึ่งคืออ่านหนังสือหุ้นดีๆครับ เริ่มต้นนะครับ เล่มนี้นะ มีฮะ บ้านเรามีแปลเป็นไทยนะ How to Make Money in Stock ของ William O'Neill ครับ บ้านเราชื่อว่าคัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมครับ ผมมีลิงก์ใต้คลิปแปะนะของ Shopee สามารถซื้อได้นะครับ เล่มเนี้ยบอกเลยนะ เป็นคัมภีร์ครับ เป็นคัมภีร์ที่สอนทั้งการเลือกหุ้นด้วยพื้นฐาน แล้วก็จับจังหวะเข้าออกด้วยกราฟครับ สุดยอดเล่มนี้ควรอ่านซ้ำนะฮะ สองครับ หลีกเลี่ยงเครื่องมือที่ซับซ้อนครับ โดยเฉพาะออปชันนะครับ อย่าพึ่งพาออปชันหรือ โอ ดี ที อี ครับ ที่หมดอายุวันเดียวครับ เพราะว่าทั้งออปชันหรือเครื่องมือที่มีความเสี่ยงสูงนั้น โอกาสพังมากกว่ารอดครับ สาม ครับ หาที่ปรึกษาให้เร็วที่สุดครับ การมี mentor จะช่วยลดเวลาเรียนรู้และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ไม่จำเป็นครับ ผมมีคอร์สนะครับ สามารถเรียนได้นะครับ สี่ ฝึกการจัดการพอร์ตครับ position sizing นะ ไม่ใช่แค่ว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจนะครับ แต่คุณลงเงินมากน้อยแค่ไหนที่จะอยู่รอดและทำเงินมาได้ครับ เรื่องนี้ก็ผมก็มีสอนเหมือนกันนะครับ ห้า ครับ ดูกราฟทุกวันครับ เขาแนะนำนะอย่างต่ำนะ ห้าสิบ ตัวต่อวันนะครับ จนคุณเห็นลายของกราฟครับ จนคุณจำพฤติกรรมลักษณะกราฟผู้ชนะขึ้นใจครับ เอาให้มันฝังลงใน cerebrum คุณเลยฮะ ฝังในสมองคุณอัตโนมัติฮะ หกครับ เรียนพื้นฐานให้เข้าใจครับ กำไรหนี้สินการเติบโตและศักยภาพของบริษัท พวกนี้ละเลยไม่ได้ครับ อันนี้ผมสามารถแนะนำได้นะ คือคุณสามารถเปิดกราฟ Trading View นะฮะ มันจะมี indicator ที่ดู Sales Earning ย้อนหลังได้ครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของ อาร์ เอส Rating ครับ พวกเนี้ยช่วยได้นะ พวกนี้มีสอนนะฮะ เรียนได้นะ ต่อมาครับ ผสมสารครับ Technical กับ Fundamental ครับ จุดแข็งคือคุณต้องใช้สองอย่างร่วมกันครับ แต่ไม่สุดโต่งด้านไหนด้านหนึ่งสำคัญนะครับ คือเลือกหุ้นด้วยพื้นฐานครับ มันมีการเติบโตนะฮะในอดีตแล้วก็อนาคตเนี่ย ทั้ง earning และยอดขายนะฮะต้องมีครับ กราฟล่ะ กราฟต้องเป็น leader ครับ เป็นขาขึ้นที่สวยแล้วก็มีการสร้างฐานให้จุดซื้อเสี่ยงต่ำนะฮะ เลือกใช้คู่กันครับ อย่าโอนไปทางพื้นฐานอย่างเดียวหรือว่าเทคนิคอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณนั้นขาดความสมดุลนะแปดครับ อย่าโฟโมครับ อย่าไล่ซื้อถ้าไม่ทันก็รอตัวต่อไปครับ เพราะว่าโอกาสมีมาเสมอครับ อย่าให้ความกลัวพลาดนั้นทำให้คุณตัดสินใจผิด หุ้นอเมริกานะผมมองข้อดีว่า ด้วยความที่ตลาดมันยังเป็นขาขึ้นสวยๆนะยังช่วงต้นขาขึ้นเนี่ยถึงแม้คุณจะพลาดหุ้นตัวหนึ่งไปเนี่ย อีกตัวอื่นก็มาครับ ตลาดมันจะ rotation ไปเรื่อยฮะ วันนี้เข้าหุ้นกลุ่มโดรน วันต่อมามันจะเข้าหุ้นกลุ่มทองคำวันต่อมามันจะเข้าหุ้นกลุ่มชิปคอมพิวเตอร์เงี้ย มันจะวนไปเรื่อยครับ ถ้าคุณตามตลาดได้เนี่ยโอกาสที่คุณจะทำเงินได้ก็มีนะฮะหกครับ ซื้อในขาขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ขาลงนะ หุ้นที่กำลังแข็งแข็งแรงจะยิ่งแข็งแรงครับ หุ้นอ่อนแอมักอ่อนแอต่อไปคือแนะนำให้ดูค่า อาร์ เอส นะฮะ อาร์ เอส rating นะ ทำให้คุณคัดหุ้นง่ายขึ้นนะเพราะว่า ตัวไหนก็ตามที่มี อาร์ เอส สูงๆโดยเฉพาะ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วมันชนะตลาดเนี่ย โอกาสที่มันจะชนะต่อไปก็มีครับแต่บางตัวเนี่ยพื้นฐานโคตรดีฮะ แต่ค่า อาร์ เอส ต่ำกว่าสิบเนี่ยคือมันไม่น่าซื้อเพราะมันขาลงเนี่ยคัดได้ง่ายครับในแนวทางพวกนี้นะมีสอนเช่นกันนะฮะ ต่อมาข้อสิบครับ ถูกไม่ใช่ว่าดีครับ แพงไม่ใช่ว่าแย่นะครับคือถูกคือราคาแล้วกันนะ หรือว่า ขาลงเนี่ย พูดง่ายๆคือ หุ้นขาลงราคาถูกลงกว่าเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะครับ หุ้นที่ขาขึ้นราคายิ่งแพงขึ้นไม่ใช่แย่นะครับเพราะอะไรครับ บางครั้งหุ้นที่เป็นขาลงเนี่ยมันก็จะยังลงได้อีกครับ และหุ้นที่เป็นขาขึ้น มักจะขึ้นต่อได้อีกครับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องเข้าใจนะฮะถ้าคุณอยากเทรดหุ้นโมเมนตัมสวยๆนะครับนะฮะ สิบเอ็ดครับ ฟังความเห็นฝั่งตรงข้ามครับ การฟังความเห็นของคนที่เห็นด้วยกับ หุ้นที่คุณถืออยู่นั่นน่ะ สำคัญนะครับมันทำให้คุณนั้นเฮ้ย สามารถ ตรวจเช็ค อคติตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีเราซื้อหุ้นเพราะว่าเฮ้ยตัวนี้ฉันชอบว่ะแต่ว่า บางทีอ่ะ ความชอบเนี่ยตลาดหุ้นมันจะเล่นอย่างเงี้ย เล่นกับความแบบกลัวตกรถกลัวพลาดโอกาสนะฮะ บางทีทำให้เราหน้ามืดเนี่ยบางทีโอ้หุ้นนี่สวยว่ะพื้นฐานดีผ่านตลอดเลยเนี่ย แต่กราฟ โคตรห่วยเลยแต่เราก็คิดว่าเราคิดถูกนี่ก็เป็นอคติที่ บางทีอ่ะการตามผมเนี่ยตาม Twitter ใช่ไหมก็จะมีคน พูดว่าหุ้นตัวเนี้ย มันทำ top แล้วเว้ยมันไม่สวยเนี่ย บางทีเราก็ค่อยเขวมาแต่ว่าก็มีคนบอกว่ามันไม่ top หรอกเนี่ย ดูศักยภาพเติบโตมาสิมันมีอยู่เนี่ย ทำให้เรา balance ได้นะว่าคุณจะถือหรือคุณจะขายนะครับ สิบเอ็ดครับ ถ่อมตนเสมอนะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าตลาดครับ ตลาดมีวิธีสอนบทเรียนให้กับ คนที่อหังการเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดผิด ก็ตัดขาดทุนไป ช่วงไหนตลาดไม่ให้เงิน ก็เทรดให้น้อยลงพยายามที่จะ ปรับตัวให้กับโฟลว์ตลาดให้ได้นะครับ สิบสามครับ แบ่งปันความรู้ โดยไม่หวังผลตอบแทนครับ สิ่งที่ดีที่คุณให้คนอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะวนกลับมาคุณในแบบที่คาดไม่ถึงนะครับ สุดท้ายนะครับนักลงทุนที่มีกำไรนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่การหาหุ้นเก่งนะครับแต่เป็นคนที่สร้างวินัย มีความถ่อมตนแล้วก็ เรียนรู้ไม่มีวันหยุดนะครับนี่เป็นแนวทางนะถ้าคุณอยากจะปั้นพอร์ต โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเขาเนี่ยลองทำ สิบสาม เรื่องนี้ดีครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ